สวัสดีครับ จะพามาดูความมักง่ายหรือความชุ่ย หรือความเผลอเลอหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะของทางโรงงานผลิตเคส นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเคสMontech นะฮะ X3 นะครับ ก็เป็นตัวที่มีพัดลม RGB อยู่ 6 ตัวนะฮะ เพดาน 2 ด้านหลัง 1 ด้านหน้าอีก 3 นะครับ ก็ช่วยยังไงนะ นี่นะครับ สายนะครับ สายพัดลมเคส นั่นเองนะครับ 2 เส้นเท่ากับ 2 ตัวนะฮะ ก็เดาได้ง่ายๆเลยว่าเส้นนี้ก็ตัวนี้นะฮะ เส้นนี้ก็ตัวนี้นะฮะ ช่วยยังไงนะฮะ ก็ตามหลักจริงๆแล้วการเดินสายไฟนะฮะ มันต้องเดินเข้าร่องนี้นะฮะ ไม่ใช่เดินเข้าร่อง ร่องของเมนบอร์ดนะฮะ ถ้าวางเมนบอร์ดไปเนี่ย เมนบอร์ดก็จะทับเส้นอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะฮะ ทับเส้นไปเลยนะ เห็นไหม สมมุติมือผมเป็นเมนบอร์ดนะ ปุ๊บ ทับไปเลยนะฮะ ผมเจอหลายตัวนะ หรือว่าหลายเคสแล้วนะ ในการเดินสายไฟพัดลม CPU เนี่ย เดินผิดต้องบอกตรงๆว่าเดินผิดนะ <laughs> ต้องเดินเข้าร่องนี้นะครับผม แต่หลายๆตัวก็เดินเข้าร่องนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะฮะ แต่พอเดินผิดเข้าร่องของเมนบอร์ดเนี่ย ต้องมานั่งแก้นะ <laughs> เสียเวลามากเลยนะ นี่ก็คือ พามาดูนะครับว่าถ้าท่านซื้อเคสมาประกอบเอง สังเกตสายไฟด้วยนะครับว่าทางโรงงานน่ะเขาเดินดีเดินถูกต้องหรือเปล่านะ อย่างนี้คือเดินผิดนะฮะ ต้องเดินเข้าร่องนี้นะครับ ตามหลักแล้วนะครับ หรือไม่ก็ร่องนี้แหละง่ายสุดนะ <laughs> เพราะถ้าเข้าร่องนี้ก็อาจจะโดนเมนบอร์ดนะ ถ้าเมนบอร์ดยาวก็ทับอยู่ดีนะฮะ ต้องเข้าร่องนี้นะครับ ร่องนี้ไม่สมควรที่จะเดิน <laughs> ต้องปล่อยทิ้งโล่งไว้นะครับผม นี่นะครับมาดูด้านข้างนะฮะ นี่นะฮะ ด้านข้างก็เดินสายไฟดี <laughs> มัดสวยดีนะ แต่แหมเหมือนจะผิดพลาดนะ เดินเข้าร่องนี้นะฮะ เดินเข้าร่องใหญ่นะ จริงๆต้องเดินเข้าร่องนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในการตรวจเช็คเบื้องต้น การเดินสายไฟของเคสนะว่าเดินเข้าร่องได้ถูกต้องไหมนะฮะ จริงๆต้องเรียกว่าไม่ได้ถูกต้องหรือยังไงนะ สมควรจะเดินเข้าตรงไหนมากกว่า <laughs> ต้องเรียกอย่างนี้ นี่ไม่สมควรจะเดินเข้าร่องระบายอากาศของเมนบอร์ดนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะลองสังเกตดูสำหรับท่านที่ซื้อเคสมาประกอบเองนะครับก็ตรวจเช็คก่อนประกอบให้ดีก่อนนะครับว่า มัน เดินสายไฟมายังไงนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลามานั่งแก้ประกอบเสร็จแล้วอ้าวมาสังเกตเห็น แก้รื้อใหม่อีกนะฮะนับหนึ่งใหม่นะเห <laughs> นื่อยนะ เนี่ยผมต้องมานั่งแก้นะแต่ยังไม่ได้นับหนึ่งนะนับศูนย์อยู่แล้วก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะเพราะยังไม่ได้ประกอบอะไรยังไม่ได้ใส่เมนบอร์ดอะไรเลยนะครับผม ก็สำหรับร้านผมนะ ขายเป็น ชุดประกอบด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นชุดประกอบ สำหรับที่ลูกค้าท่านหนึ่งสั่งมานะก็3ตัวนะนั่นอีก2ตัวนะไอ้กล่องนี้ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละฮะ <laughs> ก็หลักๆก็จะมีแนะนำเลยแล้วกันหลักๆก็จะมีเมนบอร์ดนะเมนบอร์ดX99 นะครับ ZXDU99D4 นะครับผมเป็น Dual CPU นะครับ2ตัวนะครับ สล็อตใส่แรมมี8สล็อตนะฮะแล้วก็สล็อตใส่การ์ดจอมี2นะครับแล้วก็สล็อตใส่การ์ดแปลง มี2เช่นกันฮะแปลงใส่การ์ดแลนหรือแปลงใส่ การ์ดใส่ Solid State Disk อะไรต่างๆนานาก็ได้นะแล้วก็ช่องใส่ SSD นะครับ2ช่องนะครับ นี่ครับ2ช่องนี้นะครับนี่ใส่ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งตัวหนึ่งส่วน power supply มา power supply มีSmart BX 1 นะฮะ750 วัตต์นะครับ ตัวThermaltake นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีไฟนะครับผมตัวไม่มีไฟ <laughs> ไม่มีไฟนะครับ แต่เคสตัวนี้มีไฟนะครับเป็นเคส RGB นะครับผม ก็คร่าวๆตามนี้นะครับส่วน แรมกับ CPU ลูกค้ายังไม่ได้สั่งมานะครับกำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ ฝาก กดติดตามร้านค้าด้วยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปชมเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้นะครับถ้าสนใจชอบใจตัวไหน ทัก inbox มาใน ร้านค้าได้เลยนะว่าสนใจตัวนี้ อยากได้คำปรึกษายังไงเดี๋ยวทางแอดมินทางร้านค้าจะแนะนำให้นะครับว่า ควรจะ ใช้เมนบอร์ดอะไรใช้ แรมชนิดไหนใช้ CPU ยังไงให้มันเข้ากันได้นะฮะ ก็คือแนะนำการจัดสเปคนั่นแหละครับผม ก็โอเคครับผมนี่ก็ 5 ตุลา 2023 นะครับ ก็จดประกอบ <laughs> ไม่ใช่จดลูกค้าสั่งประกอบ3ตัวนะครับก็พอมาเจอ เคส ตัวนี้เดินสายผิดก็เลยอัดวิดีโอถ่ายไว้เลยนะฮะเป็นช่วงแนะนำไปเลยดีกว่าแล้ว เป็นช่วงแนะนำไปเลยแล้วกันนะฮะไม่ใช่ดีกว่า ก็โอเคครับผมฝากร้านค้าด้วยแล้วก็ฝากดูด้วยนะว่าสำหรับท่านที่มาประกอบเองนะฮะก็ดูดีๆนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาหรือประกอบนับหนึ่งใหม่นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้ากันด้วยนะครับผม ขอให้ enjoy กับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ